กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับสวาทแคท คว้าตัวเจสซี่เคอร์เรนและคานยุคนะครับเข้ารังเลกที่2ครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าสวาทแคท คว้าตัวเจสซี่เคอร์เรนเข้ารังเลกที่2นครราชสีมา มาสด้า เอฟซีครับบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจสซี่เคอร์เรนดาวเตะลูกครึ่งออสเตรเลียฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลไทยลีก1ฤดูกาล 2020 ในช่วงเลกที่2ครับโดยแข้งวัย 24 ปีครับมีสัญญาอยู่กับ scg เมืองทองยูไนเต็ดโดยแรกๆครับถูกปล่อยตัวให้อุดรธานี FC ทีมในไทยลีก 2 ยืมตัวไปใช้งานและจะย้ายมาสวาทแคทด้วยสัญญายืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้ครับทางด้านเจสซี่เคอร์เรนนะครับเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งแบ็คขวาปีกขวาหรือมิดฟิลด์ครับผ่านการค้าแข่งกับดันดีทีมในลีกสกอตแลนด์ช่วงปี 2015 ถึง 2019 ครับก่อนจะเซ็นสัญญากับ scg เมืองทองยูไนเต็ดในปี 2020 และถูกปล่อยตัวให้อุดรธานียืมตัวใช้งานในช่วงเลกแรกครับส่วนอีกคนนะครับบุรีรัมย์ไม่ใช้ครับสวาทแคทขอปั้นให้เองครับสวาทแคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟซีทำการเปิดตัวจิดี้ คานยุคอดีตนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ทัพสวาทแคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟซีต้องเสียเลอันโด อัสซัมเซาดาวยิงสัญชาติบราซิลนะครับออกจากทีมไปในช่วงเลกที่2และตกเป็นข่าวว่ากำลังเดินหน้าเซ้งตัวจิดี้ คานยุคแข้งชาวอิสราเอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาแทนที่ครับล่าสุดครับจิดี้ คานยุคได้เดินทางมาเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของนครราชสีมา มาสด้า เอฟซีเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเจ้าตัวครับจะสวมเสื้อหมายเลข 7 ลงสนามให้ทีมในช่วงเลกที่2นี้ครับสำหรับผลงานของจิดี้ คานยุคตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงตลาดซื้อขายรอบพิเศษได้โอกาสลงสนามไปทั้งสิ้นครับ10 นัดตัวจริง 6 นัดสำรอง 4 นัดนะครับยิงไป 2 ประตูครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe ติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ